สวัสดีครับวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะฮะก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากสุดๆไปเลย ผมอยากจะบอกว่าผมกลับมาแล้ว โอ้ยเยอะไปนะผมกลับมาแล้วครับโอ้ยคิดถึงจังเลย แต่ที่ผมกลับมาช้าหน่อยที่จริงผมก็กลับมาสัก 7-8 วันก็อาทิตย์2อาทิตย์ได้ละมั้งนะแต่ เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนาะ แบบ โปรแกรม Bandicam ใช้ไม่ได้อะโอ้เซ็งเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องกลับมาใช้แฟบที่มีพื้นที่ไฟล์มาก นะไปอัพคอมมาแล้วให้มันเป็น 64 บิต 4 จิกเต็มๆของมันโอเคลง Windows ใหม่กันเลยทีเดียวโอเค นะก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็ฟีฟ่าเนี่ยครับยังไม่เคย cast สักทีนะ บอกไว้เลยผมเพิ่งเริ่มเพิ่งฝึกเล่นเมื่อกี้
สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็เป็นการเริ่มต้นของทุกๆทีมที่เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีครับ
ผมอยากเห็นบรรดานักเตะใหม่ๆรวมทั้งดาวรุ่งนะครับที่มีโอกาสในช่วงต้นฤดูกาลว่าจะสร้างผลงานได้ดีขนาดไหนครับ
ดูนัก อ้าวอะไรคู่มืออยู่ไหนวะ กดอะไรวะ กดอะไรส่งวะ
เป็นลิเวอร์พูลครับเคลียร์เปิดเกม
กด S ไปทางไหนวะ ลองยิงประตูก่อนโอเคทางนู้นป๊อปป๊อปป๊อป
นั่นแหละครับเขาเซฟได้ครับแล้วคว้าบอลเอาไว้ได้ด้วย
เล่นไม่เป็นครับบอกเลย สขวาไม่ได้แล้วจะเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยนี่รับได้อ้าว นี่ แยกมาแยกมาเอ้ยอย่าอุ้ยเปียดเปียดเปียด
เซคิโอ อาเกโล
อาเกโล อาเกโล
ตอนนี้เปิดเข้าไปแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการครอสเข้าไปได้ดีแต่ว่ากองหลังอ่านเกมได้ดีกว่าแมนซิตี้ได้เตะมุม
สกัด เอ้ยเอ้ย อุ้ยเกือบ มา โป๊ะโป๊ะเขาให้ไปเว้ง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 ส่งยาวไปก่อน
สกัดจังหวะอันตรายได้ยอดเยี่ยม
ยาวๆไป อย่าออก <laughs> พระเจ้า
เป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ
เฮ้ยเอ้ยเอาเอาเข้ามามาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหปะทะกันได้ดีครับแต่สุดท้ายก็เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งกว่านะครับ
ส่ง เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ใช้ร่างกายเข้าสู้นะครับ
แข็งแกร่ง ร่างกายเข้าสู้
เซคิโอ อาเกโล
อ้าวเฮ้ยกูล้ม
แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
ไม่
กลับเข้าสู่วงการฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นทีมที่ได้แชมป์เมื่อในอดีตนานมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้พวกเขาถือได้ว่าเป็นทีมชั้นนำของอังกฤษครับ
โอ้ยอ้าวกำ ผมบอกเลยผมไม่ดูบอลฮะ ดูเป็นแต่ไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่ แย่งได้
นั่นก็คือหัวใจเลยนะครับ ยุคนี้ต้องใช้เงินทุ่มทุนเพื่อสร้างแบรนด์ด้วยเช่นเดียวกัน
ไปส่งยาวไป
นี่คือสิ่งสำคัญในฟุตบอลครับ
อ้าวเฮ้ย ไอ้ดำ ไอ้ดำ
โอ้โหตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ควรจะได้เปิดบอลครับ ทำดีมากครับ หน้าเปิดตัดหลังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็ นสกัด สไลด์หนอนโอ้ยอีกรอบ
หยอดไปตรงกลางครับ โอ้โหผ่านผู้รักษาประตูได้ครับแล้วก็ผ่านเสาไปด้วยครับ
เกือบ อีบ้าเอ้ย พอไม่ดูเสียเวลา ไฟยิ่งใหญ่ๆอยู่ ส่งลูกยาวๆไปเลยไปส่งไปนะฮะจังหวะนี้ นะเราก็ ต้องวิ่งไป นะจังหวะนี้ผมได้ยินเสียงเปิดประตูหลังบ้านด้วยช่างมันเถอะเราไม่ต้องไปสนใจ นะ
เชโก้
เขาก็จะคงไม่มารบกวนเราโป๊ะยิงประตู
นั่นแหละครับบอลเสียไป
นะจังหวะนี้วิ่ง วิ่ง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 โอ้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 โกออกมารับไกลไปไหม
ดาบิดซิลบา
นะคิงจองวุกมาแล้ววิ่ง วิ่ง สกัดโอ้ สกัด ส่งยาวๆไป เอาเฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย
ยังได้ครองบอลครับต้องขอบคุณลูกมงจังหวะนี้เล่นบอลจังหวะนี้ได้เยี่ยมครับ
เอาจินจองวุกเป็นไรลูกล้มล้มล้ม
ซิลบา ผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับ
โอ้โหพระเจ้าขอโทษครับพี่ ไม่น่าล้มเลยจู ชิบหายแล้วไงเข้าไปวะ
เต็มแรงครับ
อ้าวกำ จะเล่นยังไงวะ แม่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาลูกคืนได้มั้ง
ปัญหาของลิเวอร์พูลครับพวกเขากำลังตามหลัง
โปะส่งยาวๆไปก่อน
มาตินเดมิเคลิส
อุ๊ยยา
ลิเวอร์พูลโดนลงโทษครับ
ใบเหลืองกับพี่ของครับ
เขาได้ใบเหลืองแล้วครับ
เล่นหนักเกินความจำเป็นนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะดีใจที่ได้แค่ใบเหลือง
ป้ายบอกเวลาในช่วงทดนั้นแฟนๆก็จะทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนจะรู้นะครับว่าเหลืออีกเท่าไหร่ครับโอกาสทองจริงๆครับเขาจะทำได้ไหมเขาทำได้ครับ
อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย ให้กูยิงเข้าบ้างเฮ้ยเฮ้ยเสียหน้าเฮ้ยเร็วๆ
และก็เป็น 2-0 ครับ ยิงจังหวะนี้แล้วคว้าไว้ได้ครับ
สบายสบาย ไปเตะยาวๆไป
จบครึ่งแรกแล้วครับตอนนี้จุดโทษนะครับคุณเวศักดิ์มี1หรือ2จังหวะที่สะท้อนให้เห็นในช่วงพักครึ่ง มันเป็นจุดโทษใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถ้าใช้สัญชาตญาณเราก็คงเห็นผมเห็นในแวบแรกมันคือจุดโทษแน่นอน
มันคือจุดโทษแน่นอน
แมนซิตี้กำลังนำอยู่นะครับแต่เหลืออีกครึ่งหนึ่งครับ
แน่นอนใช่ไหม วิ่ง วิ่ง
ยายาตูเร่ กุนเกโร เชโก
ภาคเร็วภาคเร็ว
สกัดจังหวะนี้รอดพ้นอันตรายครับ
ภาคเร็ว โอ้รอดพ้นอันตรายเหรอครับ
การยิงไกลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลนะครับและถ้าทำได้สุดยอดครับพยายามยิงเร็วครับแต่บอลนั้นหลุดกรอบออกไป
สุดๆอะ ไปวิ่ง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 เอ้ยเอ้ยโดดโดด
ห้ามกองหลังไปแล้วนะครับเป็นการผ่านบอลที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ ล้ำหน้าชัดเจนครับ
อ้าวใครล้ำ
ก็ยืนล้ำอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ
ใครล้ำครับพี่ ใครล้ำวะ อ้าวเราล้ำว่ะ
ปะทะอย่างแข็งแกร่งมากครับมีบอลให้แย่งกันอีกแล้ว
ที่จริงจะกดวิ่งไปกดตัวดีกดผิด
นั่นแหละครับ ทุ่มแน่นอน
2 ทุ่มไม่ได้เหรอพี่ <laughs>
เซคิโออาเกโล
เอา เกโลอะเกโลเกโลวิ่งวิ่ง เป๊ะโอ้โห
ดูนะครับ เขาผ่านการป้องกันไปได้อย่างสบายๆ
ไป
สเตอร์ลิงเขาสกัดได้ดี
ส่ง
เอาละครับพวกเขาเสียบอล ยายาตูเร่
เอาเฮ้ยสกัด เขาให้ ส่ง อ้าวส่งให้ใครวะน่ะ
จังหวะนี้จะมีอะไรไหมครับ
Nick no please no
ป้องกันได้ดีครับ
นะฮะจังหวะนี้โอ้ยไป
กองหน้าหยุดเลยครับ
ส่งไปนู่นเอ้ยอ้าวให้ไปบอลบ้างก็ได้ วิ่งผ่าน
โดนแย่งครับบอลหลุดไปครับทีมไหนจะได้ครับ บอลหลุดไปจากเขาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอลกลับคืนมาด้วยเชโก
โอ้ยชิมโอ้ย
เซคิโออาเกโล
เฮ้ยเอ้ยโอ้เข้าแท็กเข้าแท็กเข้าแท็ก โอ้ย โอ้
บอลหลุดไปแล้วครับพวกเขาเสียบอล
ไอ้นี่มันเก่งจังวะเฮ้ย
เอาละครับเป็นโอกาสครับ
no please please
ก็ใช้เท้าป้องกันนะครับจังหวะนี้โดนยิงเข้ามานะครับ
ไป เกือบ
ผมชอบที่จะดูความกล้าของผู้รักษาประตูนะครับที่พุ่งเข้าหาเท้านักเตะ
มาตินเดมิเคลิส
โอ้โหสไลด์
แวงซองกอมปานี ยายาตูเร่
ตูเล่
สเตอร์ลิง
ออก เซ็งเลยตัว
จะต้องเป็นลูกตั้งเตะครับ
นอนเตะไม่ได้หรอครับพี่
ผ่านบอลไปไม่ค่อยดีครับสุดท้ายก็โดนดักเอาไว้ได้เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับ
ขอหนึ่งลูกก็ยังดีเฮ้ย
ยายาตูเร่ ผ่านบอลได้ดีนะครับคุณวีรศักดิ์ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ครับวันนี้พวกเขาเล่นกันได้ดีมากๆ
เฮ้ยดีแท็กแท็กเอ้ยแท็กไม่ได้เอ้ยโอ้ย
เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เขาคงจะออกจากนอกสนามเร็วๆนี้นะครับเกือบจะง่ายเหลือเกินนะครับพวกเขาได้อีกหนึ่งลูกครับทำได้อีกหนึ่งประตูแล้วนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่นใจนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
โอ้ย นั่นไงว่าแล้ว
เป็นประตูที่น่าประทับใจมากเลยนะครับ ผมมองดูแล้วคุณภาพของทั้งสองทีมยังห่างกันอยู่
จังหวะนี้นะฮะโอ้โห
ผลการแข่งขันก็คาดการณ์กันได้ง่ายมากครับดูนะครับผู้รักษาประตูจัดการจังหวะนี้ไม่ให้บอลกระดอนออกไปนะครับ
นะจังหวะนี้นะฮะใครพูดอะไรไม่รู้โคตรจังหวะนี้ ส่งไป ผู้รักษาประตูเอาเข้าไปเต็มๆฮะจังหวะนี้ ฮะ เรากำลัง
มาถึงแล้วนะครับช่วงวินาทีสุดท้ายของเกมหมดเวลา
อ้าวกำแพ้บาย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ
นะครับ เหมือนกันครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเหมือนกันครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วผมเพิ่งมีคิดคำคมมาใหม่นะฮะ อย่าลืมนะครับว่าคุณเล่นเกมไม่ใช่เกมเล่นคุณนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ